ปัญญาตลาดแตกกับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลพิคเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขารายการส่งเสริมสังคมยอดเยี่ยม รางวัลสื่อดีเด่นที่ช่วยเหลือสังคมในภาวะยากลำบากจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือผัดมหาเหม็นรวมความเหม็นต่างๆ
คือมันเป็นอาหารพื้นบ้านอยู่แล้ว
ทุเรียนต้องยังไงคะ
ภาษาแม่ค้าเขาเรียกห่าม
และแล้วสตอต้อง
เน้นต้องแก่เพราะว่ายิ่งแก่ยิ่งเหม็น ที่สุดของความเหม็นคือความหอมค่ะ
เออถูกไหมต้องคิดดีๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับโรตีภูเขาไฟ แบบใหม่ไม่เหมือนใคร
สูงอะไรอีกครับพี่
เอา
คือที่ร้านนี่สูงกว่านี้ก็มี
ใช่ครับสูงสุดประมาณเก้าสิบเซนถึงเมตรนึงครับ
เฮ้ย
ขายดีดีดี ก็ของมันดีสดใหม่และถูกกว่าใครในโลกนี้ ขายดีดีดี จะรับไปเลยเท่าไรจะใส่ถุงให้ทันที ขายดี ขายดี ขายดีให้มันตลาดแตก
ปัญญาตลาดแตกจ้าเชิญค่ะเชิญเข้าตลาดของท่านค่ะทุกวันอย่างนี้นะครับปัญญาตลาดแตก Presented by Singer และแชมป์ของเราสี่สมัยนะฮะวัดหลวงพ่อโตสมุทรปราการ วันนี้เป็นแม่เสือเลยนะเนี่ย แล้วมีหัวหน้าอยู่หนึ่งจัดผู้นี้ให้หัวหน้าตลาดเดี๋ยวมาคุยกันนะพี่จอย โอ้โหอะไรเนี่ย จำได้ไหมพี่จอยนี่ครับมามาทำให้เป็นแชมป์ใช่ไหมตัวเอง
ใช่ค่ะ
สี่สมัยมาปุ๊บจะเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าหรือเปล่า
จัดไป
จัดไปเลยแต่ว่าทุกอย่างมันจะต้องมีการแข่งขันตลาดนี้เขามาแววตลาดน้ำของรัฐมยมตลิ่งชัน เอาละหัวหน้าตลาดพี่เจมส์ เอามาคุยกับทางของรัฐมยมหน่อยเนาะเห็นตัวเองอ่ะอดไม่ได้มันสะดุดตา
ใช่
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเด็กหญิงมาลัยค่ะ
เหรอคะถึงแปดขวบไปยังคะเนี่ย
ถึงแปดค่ะฝากธนาคารไว้อีกห้าสิบค่ะ
เด็กหญิงมาลัยหนูขายอะไรคะ
ขายกาแฟโบราณ
ไหนไหนไหนเป็นยังไงครับโบราณ
อร่อยไม่บรรยะบรรยังค่ะมีเมนู นมเย็นนมยานแล้วก็เด็กแว้นค่ะ
โอ้โห
แก้วเท่าไหร่คะ
ใส่แก้วยี่ห้าใส่ถุงกระดาษสามสิบ
ผมให้ให้เด็กหญิงมาลัยผมเด็กหญิงมาลัย มาอ่านั่งลงค่ะนั่งลงค่ะเป็นห่วงเป็นห่วงหนูยังเล็กอยู่พี่นิดขายอะไรครับพี่นิด
กาแฟค่ะ
อ่า
เน้นนมค่ะนมนะคะไม่จากเต้าค่ะจะจากกระป๋องค่ะ
คุณไปเน้นผมไหนแล้วสิ
รุ่นนี้นมหมดอายุแล้วต้องใส่กระป๋องแล้ว
ของเขาดีของดีของดีพี่อ้นพี่อ้นขายอะไรครับ
หมูทอดค่ะอร่อยไม่มีใครรู้ถ้าอยากรู้ต้องลองค่ะ
ไปลองไปลองไปลองพี่เป็ดยิ้มใหญ่แล้วเดี๋ยวต้องมีทีเด็ด
ข้างนอกสามหมื่นนะคะบาทหนึ่งที่นี่สามถุงร้อยค่ะ
คุณจะเอาทองไหนคุณจะเอาทองไหน
ใช่
ทองนั้นเป็นเส้นอันนี้ทองเป็นม้วน
เออ
แต่เอาละพี่หญิงปิดท้ายดูที่อะไร
ไดฟุกุค่ะไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นค่ะแค่มาตลาดร้านรับประยมโซนสองค่ะ
จบ
จบแล้ว
จบ
อารมณ์ดีจริงๆเลยครับกับตลาดใหม่อย่างตลาดน้ำคลองลัดมะยมโซนสองแต่ตลาดไหนจะครองบัลลังก์แชมป์วันนี้ได้ไปออกตัวกันที่ข้อแรกกันได้เลยครับ
เอ้าบอกท่านผู้ชมก่อนตอนนี้ตลาดแตกแจกไปแล้ว สิบเอ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน โอ้โห ส่งกำลังใจไปเรื่อยๆแชมป์ของเราวัดหลวงพ่อโตรับไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ข้อแรกเริ่มแล้วขายดีราคาดีดูสิ่งนี้ค่ะ ค่อยๆดูก่อนครับค่อยๆดูครับ ไปช้าๆตั้งสมาธิดีๆ
เนี่ยกะปิเลยกลิ่นมาก่อนเลยอ่ะเคยมาก่อนเลย
ถ้าเรียกเป็นคำธรรมดาทั่วไปก็เหม็นแหละเหม็นแหละแต่มันอร่อยเหม็นก็ไปอีกไหมนี่เหม็นอีกอะไรคะแน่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 โอ้โห อันนี้เหม็น
โอ้โหนี่เหม็นระบบไทย
สะไหมสะใจไหม
แต่แต่ไม่เคยกินสตอเพราะว่าเขาบอกกลิ่นแรงทำให้เรามีความรู้สึกว่ากลัว
อันนี้เหม็นนี่ก็เหม็น
กลิ่นแรง
แต่ก็กินอีก
กินก็มันอร่อยมันมัน
แต่วันนี้มีสามอย่างเหม็นสุดๆระดับโลก
ไอ้สองสิ่งนี้เหม็นแล้วนะอันนี้เหม็นกว่าอีกเหรอ
อันนี้ระดับโลกนี้ระดับท้องถิ่น
ระดับโลก ถอยไปไหนมานี่ดิ
คุณก็ไม่ชอบอีก
ผมไม่กินทุเรียนไง
อ๋อเขาไม่กิน
อย่าบอกนะเอารวมกัน
เอารวมก็ได้พี่พี่หลอกก็อยากให้
เอาผัดรวมกันนะ
ผัดมหาเหม็นแบบนี้ครับมา เอามาเลยเฮ้ยโอ้
ใช่เหรอ
โอ้จริงๆด้วยปรบมือ
มันจะเข้ากันได้ยังไงอะ
โอ้โหรวมสามมหาเหม็นมาทั้งกะปิสตอทุเรียนแล้วทั้งกลิ่นทั้งรสนี่จะออกมาเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือผัดมหาเหม็นรวมความเหม็นต่างๆและตกลงกินได้ไหมกลิ่นยังมาถึงตรงนี้เลย แล้วคิดขึ้นมาเพื่ออะไรทำไมขายดีนี่
ขายดีด้วย
ขายดีด้วยขายดีด้วยถามท่านผู้นี้ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญทางนี้มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ
จอยค่ะ
เชฟจอย
ชื่อเหมือนกันเลย นี่ก็จอย
ทำไมมาทางนี้หมดเลยเนี่ยจังหวัดอะไรนะครับจังหวัด
จันทบุรีค่ะ
เป็นร้านหรือเปล่าคะ
เป็นรีสอร์ทค่ะ
เป็นรีสอร์ทด้วย
เป็นอยู่ในห้องอาหารของโรงแรม
เชฟมีอะไรกับความเหม็นไหมเนี่ย
คือมันเป็นอาหารพื้นบ้านอยู่แล้ว
เออใช่ใช่ใช่ถ้า
เชฟคนจันทร์ค่ะแล้วก็บ้านเรามีของพวกนี้ อันนี้บ้านเราก็ทำเองได้
อ๋อใช่
เพราะจันทบุรีมีทะเล
อ๋อใช่ค่ะใช่
อันนี้ก็สวนเราปลูกเอง
โอ้นี่สวนปลูกเองด้วย
ปลูกเองในโรงแรมเลย
ปลูกเอง
ในโรงแรมเลย
เจ้าของโรงแรมมีสวนเอง
มีสวนเองอีก
ค่ะ
แล้วนี่นี่
อันนี้ก็ปลูกในโรงแรมก็ซื้อกุ้งอย่างเดียว แล้วก็ซื้อ
ไม่ทุกคนมีสิทธิ์ปลูกเองอยู่แล้วที่บ้านเราก็ต้องปลูกเองได้
ถ้ากุ้งมันปลูกขึ้นสงสัยปลูกเองอีกแหละ เออ
ไม่อะคือว่าที่โรงแรมเขามีเนื้อที่เยอะ
อืม
ในส่วนของอเนกประสงค์ตรงอื่น
จริงๆแล้วน่าจะปลูกคนอื่นที่ไม่ได้เหม็นด้วยมั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เรารวมความเหม็นแต่มัน
ไม่ลงตัวเท่าคือเราอยากทำอะไรที่มันแปลกที่คนอื่นเขาไม่ทำ
เออ
มีร้านเดียว
เมนูยอดฮิตนะ
เขาไม่กล้าไง
สนใจหรือว่าดูพิถีพิถันในวัตถุดิบแต่ละอย่างยังไงเช่นทุเรียนต้องยังไงคะ
ภาษาแม่ค้าเขาเรียกห่าม
เอาห่ามห่ามเพื่อเพื่อให้เกิดอะไรคะ
ห่ามแต่แก่นะคะ
คือปกติเราจะทานสุกแต่นี่ห่ามแต่ว่าต้องแก่ด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าแก่แล้วเส้นใยไฟเบอร์เขาจะขึ้น
อ้าวนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
แต่ยังไม่เป็นน้ำตาลเพราะว่าเขาจะยังไม่มีความหวานเพราะเขายังไม่สุก
อ่า
คือปิงยังไม่หลุด
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะเกิดไอ้เรื่องความรู้สึกในการเคี้ยวเขาแล้วนะ
เพราะเราก็ต้องมาทำให้สุกด้วยความร้อนอย่างเช่นเอาเป็นนึ่งก่อน
อ๋อ นี่ไงนี่ไง
จะหวานปลาแรมปลาแรมหวาน
ก็ยังพอได้หวานกรุบกรับ
นั่นนะคะหวานมันนะคะ
หวานมันหวาน
แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆของความเป็นทุเรียนกะปิต้องเป็นกะปิเคยตาดำจันทบุรีพื้นบ้าน
นี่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 เฉพาะจันทบุรีอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ค่ะ
และแล้วสตอต้อง
สตอข้าวพันธุ์ทั่วไปค่ะจังหวัดจันทบุรีก็ปลูกได้เหมือนภาคใต้
แล้วต้องระวังยังไงไหมที่จะมาเป็นเมนู
เม็ดแก่ค่ะต้องเม็ดแก่แล้วก็ไม่ผ่า
เน้นแก่อย่างเดียวเลย
เน้นต้องแก่เพราะว่ายิ่งแก่ยิ่งเหม็น เราต้องการความเหม็นความฉุน
นี่มัน
ยิ่งแก่ยิ่งเหม็น
คือที่สุดของความเหม็นก็คือความหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟังฟังอะไรนะ
ที่สุดของความเหม็นคือความหอมค่ะ
เออถูกไหมคุณต้องคิดดีๆมันจะเหม็นถึงจุดหนึ่งที่
มันเหม็นแล้วมันกรอบ
มันเหม็นมันกรอบมันมันใช่ไหม
เพราะว่าเม็ดแก่เม็ดอ่อนไม่ใช้
รวมแล้วผัดออกมาแล้ว มันจะเหม็นหรือไม่เหม็น
มันไม่เหม็นค่ะเพราะเรามียาดับความเหม็นในนี้
เหรอมันคืออะไร
มันคือหัวหอมผิวมะกรูดแล้วก็สมุนไพรที่บอกไม่ได้นะมันเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
เอาละบอกได้บ้างไม่ได้บ้างแต่รวมความเหม็นที่เป็นความอร่อยแล้วมันจะเป็นไม่เหม็น
ใช่มันดับกลิ่น
รับประทานไปจะอะไรยังไงเชฟอยากจะเน้นว่า
มันจะได้ texture รสสัมผัสคือมันนุ่ม
นี่มันนุ่ม
จากเนื้อทุเรียนสุกแล้วก็จะมีกรอบมันจากเม็ดสตอแล้วก็จะได้ความหนึบจากเนื้อกุ้งสดเนี่ยนี่กุ้งธรรมชาตินะคะกุ้งทะเลกุ้งขาว
ชิมซะหน่อยก็ดีไหมมาเลยค่ะมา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 
มันต้องชิมแล้ว
มันต้องชิมมันต้องชิมอ่ะพี่จอยมา รับอาวุธเลยอ่ะมามาลองดูนะถ้าใครดูใครจะดมก่อนใครจะลองเขี่ยดูวัสดุวัตถุดิบอ่ะลองดูใครชิมแล้วเอามามาทางวัดหลวงพ่อโตมันรวมความเหม็น
ทุเรียนไม่เหมือนทุเรียน
ฮะมันยังไงฮะ
มันเหมือนออกไปทางพวกเม็ดขนุนเลยอ่ะ
เอาทางด้านทางนี้ก็อยากพูดแล้วฟังเขาบ้างฟังเขาบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะสตอก็ไม่มีกลิ่น
สตอปลอม
เหรอคะ
ปลอมดิของแท้
ทำไมมันหายไปล่ะเชฟ
ความร้อนช่วยลดกลิ่นฉุนแล้วก็มีตัวซอสกะปิช่วยดับกลิ่นดับกลิ่นทุเรียนดับกลิ่นสตอ
อยากจะบอกว่ามันหนึบกว่ามันแล้วมันมันเหนียวเหมือนสาเก
โอ้อย่างนี้เลยนะ
ต้องเลย
เอาละเอาละเอาละไปลองกันไปลองกันใหม่นี่นี่
เลย ตกลงชอบไม่ชอบ
รับรองกันใหญ่เชฟตอนนี้ทุกคนชอบกันใหญ่แล้วนะเดี๋ยวไปอุดหนุนกันมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะวันนี้จะมาโชว์เท่าที่จะเอามาได้นะมาโชว์ไม่ได้ชิมใช่ไหมมาโชว์ มามามา
เมียมาโชว์ด้วย
โอ้
คือเป็นทุเรียนทั้งหมด
ความเป็นทุเรียนเข้าไปผสม
วัตถุดิบทุเรียนทั้งหมดแต่ว่าเรา create ออกมาหลายเมนูให้เลือกค่ะ
โอ้เอานี่ดูหม้อไฟนี่อะไรคะ
อันนี้ต้มยำทุเรียนกุ้งสดค่ะ
เฮ้ยปกติเราจะมีต้มยำกุ้ง
ใช่ค่ะ
ใส่ทุเรียนไปด้วย
ใช่
มันจะเกิดอะไรขึ้น
แทนที่จะใส่เห็ดฟางใส่พวกอื่นแล้วก็ใส่ทุเรียนแทน
ไปทานที่รีสอร์ทยิ่งๆได้เลยอันนี้อะไรอันนี้อะไรคะ
อันนั้นแกงส้มทุเรียนปลากระพงชิ้นค่ะ
โอ้โหแล้วมันก็เหลืองออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ
นี่น้ำพริกแกงเราทำเองเราจะใช้สูตรใต้มีขมิ้นดับคาว
โอ้โห
คนไม่กินทุเรียนสามารถกินได้
เอออันนี้อันนี้เชฟอันนี้
อันนี้เป็นแกงกะหรี่ทุเรียน
โอ้โห
กับปลากระพงทานคู่กับอาจารย์สามรสค่ะ
โอ้โหทีนี้ติดต่ออยู่ตรงไหนถ้าเกิดจันทบุรีรีสอร์ทอยู่ตรงบริเวณประมาณไหนและกี่ช่องทางเชิญเชฟเลยค่ะ
รีสอร์ทตั้งอยู่ที่พราวจันทร์รีสอร์ทค่ะอยู่ถนนพญาตรังนะคะหลังตลาดตลาดเจริญสุขซอยหนึ่งเปิดบริการตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มค่ะ
ไปแล้วเจอเชฟทุกวันไหม
เจอทุกวันค่ะยกเว้นวันที่เชฟหยุด
<laughs> แล้วเรียกเรียกมามาพบหน้าพบตารับประทานอยู่ขอดูหน้าเชฟหน่อยได้นะ
ตักให้ป้อนได้
โอเคขอบคุณเชฟจอยขอบคุณค่ะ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 ข้อแรกนี้คะแนนจะไปที่ไหนหลังจากรับความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินกับการชิมไปแล้วเนาะอ้าวจานนี้แหละจานละเท่าไหร่คะตลาดแตกปรึกษาค่ะไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เมนูสุด create ครับที่รวมสารพัดวัตถุดิบกลิ่นแรงทั้งกะปิสตอและก็ทุเรียนนำมาผสมผสานกันอย่างลงตัวจนแทบไม่มีกลิ่นแล้วถ้าอยากชิมเมนูแบบนี้บ้างนี่ต้องจ่ายเท่าไหร่กันเลยครับ
ของเขาปลูกเองแค่กะเพรากุ้งอ่ะก็ราคาห้าสิบแล้วแต่ว่านี่มันมีทุเรียนมีสตอเข้าไปด้วยมันต้องแพงขึ้นกว่านั้นอีก
เขาเป็นโรงแรมนะพี่
มันใกล้กันไป
จะไปร้อยแล้วนะ
อยากได้ราคาอะไรครับ
อยากได้สักสองร้อย
เป็นที่โรงแรมเขาปลูกแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่เขาไม่มีเขาก็ต้องไปสั่งมาซื้อมาเหมือนกัน
ยิงตามท้องตลาด
มันจะเป็นพื้นบ้านก็จริง
ถูกสุดก็อยู่ร้อยหกสิบ
อยู่ไม่เกินสามร้อยอ่ะจะว่า
ทั้งสองตลาดให้ราคาใกล้เคียงกันเลยครับแต่ตลาดไหนจะแม่นกว่าแล้วพาให้ตลาดขึ้นนำในข้อแรกไปได้ก่อนกันแน่
มาลุ้นข้อแรกนะครับท่านผู้ชมมหาเหม็นเหม็นต่างๆนะฮะจานละราคาเท่าไหร่นะครับมีกุ้งสดสดเข้าไปด้วยนะครับทั้งหมดนะครับเปิดราคายกขึ้นหมดเลยค่ะหลวงพ่อโตนี่สี่สมัยแล้วนะฮะสามร้อยยี่สิบนะแล้วก็สองร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนผู้มาใหม่ของรัฐมยมนี่สองร้อยยี่สิบ สองร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอาผู้มาใหม่ก่อนสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบอะคิดว่ามันคงไม่แพงเกินไปแล้วมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันจะต้องมี service charge ด้วยอะไรด้วยค่ะแล้ววัตถุดิบคือหาได้จากในโรงแรมที่เขาปลูกมีแค่อย่างเดียว
อ๋อไม่ต้องลงทุนเพิ่มประมาณนี้นะสองร้อยยี่สิบอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพราะอะไรคะ
ก็วัตถุดิบเขาหาเองอะค่ะ
กะว่าไม่ต้องมีคนไปรดน้ำตัดต้นไม้อะไรเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นผัดกะเพรากุ้งสถานที่ท่องเที่ยวมันก็ราวเจ็ดสิบแปดสิบ
อ๋อคิดทุนคิดทุนค่ะ
คูณทุเรียนเข้าไปคูณสตอเข้าไปก็น่าจะราคานี้
น่าจะประมาณนี้ย่อมลงมาเรื่อยๆแล้วนะฮะอ้าวปิดท้าย ร้อยสามสิบเพราะอะไรคะ
คิดเหมือนกันค่ะคือต้นทุนเขามีจากในสวนเองต้องการระบายของในสวน
โอ้โหแล้วแต่คิดเนี่ยเราชัดๆเลยชัดๆเลยโอเคทุกคนมีสิทธิ์ฟังเอามาทางด้านนี้แชมป์สี่สมัยหลวงพ่อโตสามร้อยยี่สิบพี่มุกดาเอาเลยเชิญ
ค่าทุเรียนหนึ่งร้อยค่าสตอหนึ่งร้อยค่ากุ้งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทที่ค่าเครื่องเคียงค่ะ
โอ้โห แล้วแต่แล้วแต่เลยเอาสองร้อยห้าสิบพี่เอ๋
เคยไปเที่ยวสั่งสตอผัดกุ้งก็ราคาประมาณนี้
โอ้เทียบเทียบเอาตอนนี้ใช้ระบบเทียบ
แต่อันนี้เขาเพิ่มทุเรียนมา
โอ้
แต่ก็ลดสตอลงไปก็ราคานี้
โอ้โหไม่เทียบไม่เห็นอย่างนี้เลย
ได้
ผมมองไม่เหมือนกันแล้วแต่เลยอ่ะพี่หลอดหลักร้อยอยู่คนเดียวของหลวงพ่อโต
ก็คือว่าทุเรียนก็ปลูกเองแล้วก็ใช้สตอก็ปลูกเองนะครับผมก็ให้คิดว่ากุ้งสี่ตัวก็หกสิบค่าทุเรียนอีกห้าสิบอาจจะเม็ดหนึ่ง
เอาละขณะนี้มีผู้เขียนราคาแล้วก็ตอบถูกตรงเปรี้ยงเลยครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาหนึ่งหมื่นมา
อีกแล้วอ่ะ
ได้หนึ่งหมื่นด้วยได้คะแนนด้วยแล้วก็ได้รางวัลต่อไปด้วยไปหาเจอได้ราคาเดียวหาเจอไปเลยค่ะ ถูกตรงเปรี้ยงตรงเป๊ะรับพิเศษไปอีกหนึ่งหมื่นครับลุ้นข้อแรกก็สนุกแล้วนะครับมาความเหม็นรวมกันมาหาเหม็นเลยจานนี้เท่าไหร่นะครับมาทั้งหมดตั้งราคาลงมาเปิดหมดเลยค่ะ
ถือไว้
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบใกล้กันมากเท่าไหร่เท่าไหร่เต็มหมดเลย
เพราะว่า
ส่วนตัวดีกว่าพี่จิ้มให้เท่าไหร่
ผมอยากได้สองร้อย
แต่ไม่เอาสองร้อยตรงด้วย
ทีมงานตลาดคิดว่าอย่างนั้นเราก็เอาเสียงส่วนมากเราสามัคคี
แปลว่าคุณอยากจะได้สองร้อยตรงๆแปลว่ายังไงก็น้อยกว่าทางด้านนี้อยู่แล้วพี่จอยส่วนตัวคิดว่าจะเท่าไหร่
ส่วนตัวแต่ว่ายังไงก็ไม่เกินสามร้อยไม่น่าเป็นร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย
ไม่ได้เหรอ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณปัญญา
ยังไง ยังไง
คุณสองร้อยยี่สิบเพราะอะไรล่ะ
ผมว่าเป๊ะเป๊ะ
อ้าวคุณมีเหตุผลมีเหตุผล
ไปนะ
ไม่ได้พี่ตาพี่ตา
ปล่อยสิ
มาทางนี้
งั้นลุ้นเลย
สองร้อยห้าสิบ
เอาละหากันเต็มเลยข้อแรกนี้เลยลุกขึ้นมาสองร้อยยี่สิบลุกขึ้นมาสองร้อยห้าสิบเท่านี้ครับมา
เคยไปเที่ยวสั่งสตอผัดกุ้งก็ราคาประมาณนี้
โอ้เทียบเทียบเอาตอนนี้ใช้
แต่อันนี้เขาเพิ่มทุเรียนมา
สองร้อยยี่สิบบาทคิดว่ามันคงไม่แพงเกินไปแล้วมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันจะต้องมี service charge ด้วยอะไรด้วย
ยืนชูไว้ยืนชูไว้เห็นไหมอยู่นู่นน่ะสองร้อยแปดสิบมีใครไปเลือกพี่อ้อยไหมมีใครไหม
มีสองอย่างเลือกห้าไป
เอายอมเขาไปก่อนเนาะ
ยอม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 
ให้จับครั้งหนึ่งโอเคหมดเวลา
ทำไมเร็วจัง
เสียดายเสียดาย
เสียดายมากเลยอะค่ะ
ยอมเขาไปก่อนนะคะแนนแรกแชมป์ไปต่อแล้วนะครับมาหนึ่งคะแนน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรครับ
เอาเบอร์หนึ่งเลย
หมายเลขหนึ่งเลยครับหมายเลขหนึ่งจัดไปครับมา มาลุ้น
ซิงเกอร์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 
มาเป็น
ซิงเกอร์ซิงเกอร์
โอ้โห ตอนนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายเลยนะไม่ต้องมีสายเลยเลยสะดวกมากสามเครื่องเลย โอ้โหส่งที่ตลาดรับเลยค่ะรับเลย เออพี่อ้อยไหนโชว์โชว์โชว์ สนุกกันใหญ่
ดูดู
สนุกใหญ่
สบายแล้ว
เอาไปเล่นที่บ้านเลยลูกเอาไปเล่นที่บ้าน
ยกให้กับวัดหลวงพ่อโต
แชมป์เก่ายังคงเก๋าเกมขึ้นนำคะแนนแรกไปก่อนจนได้เลยครับแบบนี้ตลาดน้องใหม่จะตามเกมทันหรือไม่อยู่ที่คะแนนสำคัญข้อต่อไปนี้เลยครับ
แชมป์สี่สมัยมาแรงจริงๆเลยคะแนนแรกนะฮะวัดหลวงพ่อโต ข้อที่สองเริ่มเลยแปลกดีขายดีราคาดี เอาให้ได้นะ
เอาสิ
มาสิ
ยอมที่ไหน
อะไรอ่ะ
อ้าวอันนี้อันนี้
นี่ไง
อันนี้เขาน่าจะชอบแหละคนเนี้ย
รู้จักดีใช่ไหมคะโรตีทุกท่านทานอยู่ไม่เป็นแผ่นก็เป็นกลมไม่เป็นกลมก็ม้วนกระดาษใช่ไหม
มันก็มีแค่นี้แหละ
รูปทรงโรตีมีอย่างอื่นได้ไหม
รูปทรงโรตี
เป็นยังไงล่ะ
โรตีมีรู
มีรูอ๋อมีรูเคยมีเคยมีเคยมีวันนี้ให้เปลี่ยนร่างของโรตีเป็นภูเขาไฟ พูดที่โรตีภูเขาไฟ
โรตีภูเขาไฟ
จัดไปอย่างนี้ค่ะมา เอาโอ้โห โอ้ยนี่ อุ้ยค่อยๆเลยค่อยๆเลยค่อยๆเลย
โรตีอะไรทำไมมันสูงได้ขนาดนี้เลยครับเนี่ยแล้วจะยังมีความพิเศษอะไรอีกบ้างช่วงหน้ากลับมาว้าวกันต่อนะครับ
มันตลาดแตก